ต่อไปเป็นตัวอย่างในเรื่องของสถิตินะครับในการหาฐานนิยมนะครับในกรณีที่ความกว้างแต่ละอันตภาคชั้นไม่เท่ากันนะครับเขาให้หาฐานนิยมโดยประมาณและฐานนิยมข้อมูลโดยใช้สูตรนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับนักเรียนจะสังเกตถึงว่า อันดับแรกถ้าเรายังไม่ทราบว่าความกว้างเท่าหรือไม่เท่าเนี่ยเราต้องหา C หรือความกว้างในแต่ละชั้นให้ออกมาก่อนนะครับโดยเช็คว่า C เนี่ยเท่ากันไหมถ้าเท่ากันก็ต้องใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งแต่ถ้าไม่เท่ากันก็ต้องใช้สูตรนี้ที่กำลังจะเรียนนะครับเพราะว่าอันตภาคชั้นที่เขาให้มาเนี่ยแต่ละชั้นข้อนี้คือไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นชั้นแรกศูนย์ถึงสิบเก้านี่กว้างยี่สิบ นะครับยี่สิบถึงสามสิบเก้าก็ ยี่สิบเช่นกันนะครับเอาสามสิบเก้าลบยี่สิบเหลือสิบเก้าบวกหนึ่งก็เป็นยี่สิบนะครับสี่สิบถึงสิบเก้าเป็นสิบนะครับกว้างไม่เท่านะครับห้าสิบถึงห้าสิบเก้าก็กว้างสิบ หกสิบถึงหกสิบเก้าก็สิบ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าก็สิบเพราะฉะนั้น C ไม่เท่ากันชั้นเพราะฉะนั้นกรณีนี้คือกรณีที่ C ไม่เท่ากัน นะครับ ทุกชั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สูตร นะครับ อ่าคราวนี้มาดู สูตรแรกก่อนก็คือกรณีที่หาฐานนิยมแบบ โดยประมาณนะครับซึ่งหาฐานนิยมโดยประมาณเนี่ย ก็ต้องหาชั้นฐานนิยมก่อน นะครับเพราะฉะนั้นชั้นฐานนิยมหาไง ชั้นฐานนิยมหาชั้นฐานนิยมให้เสร็จก่อน ชั้นฐานนิยมคือชั้นที่เป็นไง ชั้นที่มี D มากสุดนะครับใช่ไหมคือชั้นที่มี D มากสุดเพราะนั้นการหาว่าชั้นไหนเป็นชั้นฐานนิยมเนี่ยต้องหาตัว D ก่อน D ใหญ่นั่นเองนะครับซึ่ง D ใหญ่มาจากสูตรว่า F หาร C หรือ F ต่อ C นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มการหา ช่องไปอีกช่องหนึ่งคือช่อง D ใหญ่นะครับมาจาก F ต่อ C F ก็คือช่องความถี่ก็คือชั้นนี้ที่โจทย์ให้มา C ก็คือความกว้างตัวนี้ F ต่อ C ชั้นแรกก็คือยี่สิบหารยี่สิบก็ตอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น D ใหญ่ของชั้นแรกก็คือหนึ่ง ชั้นที่สองก็คือเอายี่สิบสองหารยี่สิบตอบ หนึ่งจุดหนึ่ง สิบสองหารสิบชั้นต่อไปนะครับได้ หนึ่งจุดสอง ชั้นต่อไปสิบห้าหารสิบก็ หนึ่งจุดห้า สิบหารสิบได้หนึ่ง เก้าส่วนสิบเป็น ศูนย์จุดเก้า ชั้นที่มี D ใหญ่มากสุดคือชั้นนี้ซึ่งชั้นนี้ก็จะกลายเป็นชั้นฐานนิยมไปในตัวนะครับเพราะนั้นชั้นนี้คือชั้นฐานนิยมคือ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า สรุปก็คือชั้นฐานนิยมคือมี D ใหญ่มากที่สุดนะครับ นะครับขออภัยนะครับชั้นที่มีความถี่มากสุด D ใหญ่มากสุดคือชั้นนี้นะครับ ไม่ใช่ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า นะครับเป็นชั้น ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะครับขออภัยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบเก้า เมื่อกี้ครูดูผิด นะครับเป็นชั้นนี้ครับที่มี D ใหญ่เป็น หนึ่งจุดห้า นั้นชั้นฐานนิยมคือ ห้าสิบถึง ห้าสิบเก้า นะครับ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะครับ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นคำตอบต้องอยู่ในในช่วงห้าคะแนน ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า หรืออันตรภาคชั้นนี้นะครับ อ่าแน่นอนครับ เราจะหาฐานนิยมโดยประมาณก่อน ฐานนิยมโดยประมาณคิดยังไงครับ ก็นำอ่าอะไรครับ ขอบขีดจำกัดล่างบวกขีดจำกัดบนหารสองได้เลยนะครับ เหมือนกับสูตรที่ความกว้างเท่ากันนะครับ ซึ่งได้มาเป็น ห้าสิบ จุดห้า นะครับ ซึ่งจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูสูตรที่สอง ที่สองมาด้านนี้ละกันนะครับ ฐานนิยมโดยใช้สูตรนะครับ กรณีนี้เราจะใช้สูตรที่ความกว้างไม่เท่ากัน นะครับ สูตรจะมีว่า เอ็ม โอ เท่ากับอะไรนะครับ L บวกในวงเล็บ ดี หนึ่ง ใหญ่ หารด้วย ดี หนึ่ง ใหญ่บวก ดี สอง นะครับ คูณกับ สี่ นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก สูตรของกรณีที่ความกว้างเท่ากันคือใช้ D เล็กนะครับ ตัวนี้จะใช้ D ใหญ่ เพราะฉะนั้น นะครับ ไปดูชั้นฐานนิยมก่อน ฐานนิยมชั้นนี้คือ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ขอบล่างหรือ L ก็จะกลายเป็น สี่สิบเก้าจุดห้า ถูกไหมครับ สี่สิบเก้าจุดห้า นักเรียนก็ได้ สี่สิบเก้าจุดห้า บวกกับ คราวนี้มาดู ดี หนึ่ง กับ ดี หนึ่ง ใหญ่กับ ดี สอง ใหญ่ ดี หนึ่ง ใหญ่หาไง ก็คือหาระหว่าง D ของชั้นฐานนิยมนะครับ นี่คือ ดี หนึ่ง นะครับ กับ D ชั้นที่มีความถี่ต่ำกว่าหรือน้อยกว่าไปหนึ่งชั้น เพราะฉะนั้นก็เอา หนึ่งจุดห้า ลบกับ หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือได้ ศูนย์จุดสาม นั่นเองสมมติว่า ดี หนึ่ง ใหญ่ก็คือ ศูนย์จุดสาม ดี สอง ใหญ่คือยังไงครับ ก็เอาความถี่ชั้นฐานนิยมนะครับ คือ หนึ่งจุดห้า ลบกับความถี่ D D ชั้นที่มีความถี่มากกว่า ที่อยู่ติดกันนะครับ ก็คือเอา หนึ่งจุดห้า ลบกับ หนึ่ง ก็กลายเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ซึ่งคิดคล้ายๆกับ ดี หนึ่ง เล็กกับ ดี สอง เล็กนะครับ แต่เอาใช้ตัว D มา D ใหญ่มาลบกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้เป็นนะครับ เดี๋ยวครูขอเขียน ติดไว้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สี่สิบเก้าจุดห้า บวกอีก ดี หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดสาม ดี หนึ่ง ใหญ่ หารด้วย ดี หนึ่ง ใหญ่คือ ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดห้า คูณด้วยความกว้างของชั้นนี้ก็คือ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ก็กว้าง สิบ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโหมดจะเท่ากับ สี่สิบเก้าจุดห้า บวกกับ สาม หารด้วย ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็คือ สามจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ ได้คำตอบค่อยไปบวกกับ สี่สิบเก้าจุดห้า ก็เลยกลายเป็น ห้าสิบสามจุด สองห้า นั่นเอง อันนี้คือ ฐานนิยมกรณีที่ใช้สูตรนะครับ ซึ่งถ้ามีหน่วยนักเรียนต้องใส่หน่วยด้วยนะครับ จะเห็นว่า ฐานนิยมโดยประมาณกับฐานนิยมโดยใช้สูตรก็จะแตกต่างกันไม่มากนะครับ แต่เขาจะนิยมใช้ฐานนิยมโดยใช้สูตรมากกว่า เนื่องจากมีความถูกต้องและและใกล้เคียงกว่านะครับ อันนี้คือการหาฐานนิยมกรณีที่ สี่ ไม่เท่าเท่ากันทุกชั้น หรือความกว้างไม่เท่ากันทุกชั้นนะครับ